โอ้โหโอ้โหโอ้โหกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผม YeaSayRuai นะครับ รายการที่จะพาคุณไปแยกเคกระจายนะผมก็วันนี้เรากลับมาแล้วสำหรับเกม Sans 3D Tail ถูกป่าวะ 3D Tail Sans เออ น่าจะอย่างนั้นนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Sans นะครับผมนะ ถือว่าเป็นครั้งแรกของช่อง YeaSayRuai เหมือนกันนะครับ แต่ว่าการ์ตูนภาคการ์ตูน Sans นี่ผมพากมานานแล้วนะครับผมนะ โอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็จะเพิ่มReady for a bad time นะครับผมนะครับ ถ้ากดนับมันจะออกเกมนะครับ รอแป๊บนึงนะครับ เกมมันก็ค่อนข้าง delay นิดนึงนะครับ โอ้ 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 Sans เฮ้ย คิดถึงสวัสดีเพื่อน โอ้ โอ้ ไม่ skip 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 ก็อ่านอังกฤษไม่ค่อยออกเอออ่านไม่ออกเลยแหละ เฮ้ย กูจะฟัน กูจะฟันมึง Sans เอ้ย เฮ้ย เชียร์แล้วเอ้ย เฮ้ย กระดูกไม่ยาก ไม่ยากเท่าไหร่ เฮ้ย เฮ้ย แกตเตอร์บัตเตอร์ เฮ้ย โอ้ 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 ฟัน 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 ฮะ ฮะทำอะไร ทำอะไร Sans ฮะ นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ย เฮ้ย นี่ถึงเวลาที่กูต้องมาสู้กับมึงจริงๆแล้วสินะเย้ยชีเน่ โอ้ บัคเนอร์ทำไมกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระดูก กระดูก ไม่กลัว คัพเค้ก ลุย ฟัน นี่ เฮ้ย ไม่เป็นไรเลยเหรอฮะ นี่ไม่คิดจะเจ็บเลยฮะ โอ้ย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 ฟัน ฟัน โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ย ดูเดือดมาก ดูเดือดมากเอ้ย โอ้ย จะตาย จะตาย เชี่ยเอ้ยเอ้ย จะตาย จะตาย เฮ้ย จะตาย เชี่ย จะตาย เฮ้ยเฮ้ยจะตาย จะตาย ไม่ตายเว้ย เฮ้ย กูไปอมตะเว้ยเฮ้ยเฮ้ย เชี่ยแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เชี่ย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  เฮ้ย ฟัน เอ้ย โอ้โห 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 มันโหดมาก มันโหดมาก เฮ้ย มันโหดมาก มันโหดมาก เฮ้ยเฮ้ย ลุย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  กูไม่กลัว สู้ Better next time kid เจอกันใหม่เด้อเด็กน้อย โอเค กูจะไม่ยอท้อ กูจะไม่ยอมแพ้ ดูครับมันอ่านบอกแล้วด้วย เออโอ้โอ้ skip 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 อ่านไม่ออก โอ้ เธออยากมีช่วงเวลาที่เลวร้ายไหมล่ะเออ โอเค ปุ๊บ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 มัน ไม่รู้ ไอ้เหี้ย อ่านไม่ทันจะเดี๋ยวผมค่อยอ่านใหม่นะครับ เดี๋ยวค่อยพากย์เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย เฮ้ยทำไมมันโหดกว่าเดิมวะ เชียร์ละโหดกว่าเดิม เฮ้ยฮิว เฮ้ย ครั้งนี้ผมจะพุ่งพุ่งไปข้างหน้านะครับท่านผู้ชมเฮ้ย เฮ้ย ครั้งหน้า เฮ้ย ครั้งนี้ได้ นี่ไง นี่ไง บาดแผลทำให้ฉันเรียนรู้ เฮ้ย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  จุ๊บ โดด เอ้ย โดด เอ้ย สวย เฮ้ย เกือบตาย เฮ้ย จะรอด เอ้ย เกือบไป โอ้โห โอ้โห เฉียดฉิวท่านผู้ชม เอาไงอะ Sans เอาไงอะฮะ นี่ โอ้โห โอ้โห ตา ตา ตาประกาย ตาเป็นประกาย โอ้โห สู้ สู้ นี่ไง มิดอีกแล้ว โอ้ย จะรอดไหมเนี่ย กูตาย เจอกันใหม่นะเด็กน้อย เย้แม่ กูได้เกียเลย กูได้เกียเลย สวัสดี Sans เออสวัสดีเด็กน้อย แซนแลบโอเคแล้วไงต่อ แล้วกันนั้นขอโทษนะ ผู้หญิงอะไรนะ ผู้หญิงชรา <laughs> เขาเรียก ไอ้ขอโทษนะ แม่สาวใหญ่โอ้ ฉันคงทำตามคำสัญญาไม่ได้แล้วล่ะ บรรยากาศข้างนอกแสนงดงาม ดอกไม้เบ่งบานนกร้องขับขาน ในวันเช่นนี้เด็กอย่างเธอ ควรจะถูกเผาในนรกไปซะเฮ้ยว่าแล้วโอ้โหบทนี้ปุ๊บ ใช้เวลาพากนานนิดนึงโอ้ยโอ้ยโอ้ยคือจะให้ตายได้ ฟัน โอเคเราได้อ่านสคริปต์ไปแล้วครั้งนี้เอาจริงแล้ว เฮ้ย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 ไม่กลัวฟันนี่ฟัน อะไรอะไรแซนอะไรอะไรเอ้ยเอ้ยโดดโดดโดดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะ โอเค โอเคเริ่มรู้แล้วเริ่มรู้แล้ว trick นี่คือ trick โอเคเฮ้ย trick หลบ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 หลีกศัตรูปึ๊บนี่กระดูกงอเฮ้ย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 แล้วก็มาตรงนี้โอเคเดี๋ยวเรามาตรงกลางแล้วเอ้ยมาตรงนี้แล้วก็ตรงกลางฟัน ฟัน เป็นไงอะเทพขึ้นใช่ไหมล่ะ ฮึบ โอ้ย เฮ้ยจะตายเกือบตายไม่ตายเว้ย เฮ้ยเล่นได้ถึงเพลงครึ่งนี่ก็ยังดีเว้ย โอ้โหโอ้โห โอ้โห คือจะไม่ให้รอดเลยใช่ไหมอ่ะฮะนี่ไงโอ้ย โอ้โหมันยากขึ้นไหมมันเริ่มยากขึ้นมันเริ่มยากขึ้นโอ้ย โอ้มันยากขึ้นมันยากขึ้น ฟันยากขึ้นนะฮะ โอเค ผมจะใช้คัพเค้กให้เป็นประโยชน์ให้มากที่สุด โอเค ปึ๊บ แล้วจะชนะยังไงเนี่ยเห็นเขาว่าเกมนี้มันเล่นยากมากเลยท่านผู้ชมผมไปดูคอมเมนต์เด็กมาครับ เออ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 อย่านะขอร้อง ขอร้อง ขอร้อง ได้โปรดเอ้ยเฮ้ยเกือบเกือบเกือบเฮ้ย เฮ้ยแซนอยู่ไหนแซนนี่โอมิด ไอสัตว์แล้วกูจะรอดไหมเนี่ยกูจะรอดยังไงนะกูจะรอดยังไง เจอกันไปนะเด็กน้อย ว้าวว้าวกูจะรอดยังไงดีแล้วกูจะรอดยังไง โอ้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  skip skip แล้วกูก็ต้องมาเริ่มใหม่นะไอ้เหี้ยไม่เคยเหี้ย แม่ ขอเถอะครั้งนี้เอ้ยครั้งนี้เรารู้แล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยมันเล่นแปลกเว้ยเฮ้ยเมื่อกี้มันไม่ได้เล่นอย่างนี้นี่โอ้ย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 โอ้โหแซน โหมันก็รู้การเคลื่อนไหวของเราเหมือนกันไม่อยากจะเชื่อเลยนี่ โอ้โหอะไรเนี่ยแกอ๋อมันอยู่ในมันรู้ไงลืมไปว่าแซมมันมีความสามารถคือมันรู้ไทม์ไลน์ได้ว่าเราตายกี่ครั้งแล้วมันจำได้ด้วยท่านผู้ชมอุ้ยไม่อยากจะเชื่อเลยโอ้โห นี่ไม่อยากจะเชื่อเลยเฮ้ยไม่ฟันโอ้โหมันทำได้อย่างไรนี่มันทำได้อย่างไร ไม่อยากจะเชื่อว่ามันจะโหดขนาดนี้ โอ้ด่าแม่มึง นี่เดี๋ยว attack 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 ไม่สนข้อความ เนี่ยท่านผู้ชมมันรู้หมดเลยท่านผู้ชมแซนคือแซนมันรู้หมดนะว่าเรา reset จักรวาลหรือไม่ reset นะมันรู้หมดเลยนะว่าเราทำอะไรกับจักรวาลไปแล้วบ้างมันรู้หมดเลยนะครับมันจำได้ด้วยว่าเราเคยฆ่าไปเป็นรัดน้องของมันด้วยนะครับ โหไม่อยากจะเชื่อเลยแซนนี่เหมือนเป็นไอ้นี่เลยนะเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกไอ้พวกอะไรนะ พวก <laughs> กูพูดไม่ได้เลยมันเป็นพวกที่อยู่เหนือกาลเวลาเว้ยประมาณนั้นอ่ะมันถูก reset จักรวาลไปแล้วมันก็ยังรู้ตัวตนว่ามันน้องชายมันตายยังไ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 งครับคือมันรู้ทุกอย่างเลยน่ะ เฮ้ยเอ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 ้ยโอ้โอ้กูขอฟันมึงเถอะไม่ได้ โอ้ไอ้เหี้ยมาคำพูดเดิมเลยเอ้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 ยไม่ยอมไม่ยอมอย่างน้อยต้องให้ได้ต้องฆ่าแต่ได้เอ้ยเฮ้ยเอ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 ้ยเฮ้ยอะไรแซนทำไมฮะหมันไส้นี่ไงถึงเวลาแล้วกูอยากเล่นกับมึงมานานแล้วแซนนี่แหละต้องเล่นแบบนี้โอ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 ้ยโดดโดดแล้วก็หยุด โอเค โดดแล้วก็หยุดเอ้ยคัพเค้กเยี่ย เราต้องใช้คัพเค้กให้เป็นประโยชน์มากที่สุด ผมลืมไปเอ้ยเอ้ยไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมเลื่อนเหลือนิดเดียวก็ต้องสู้เฮ้ย อะไรเนี่ย ได้แค่นี้เองโอ้ยแล้วดูดิเล่นอย่างโหดเนี่ยเอ้ยหลบรู้เล่นไปแล้วเอ้ยขี้ไง ขี้ไงเอ้ยขี้เอ้ยเฮ้ยแล้วมันขี้เอ้ยไม่ยอมเลือดหรือที่เดียวเฮ้ยเราโหดมากท่านผู้ชมเราโหดมากเฮ้ยกูฟันไม่โดนเอ้ยฟันโดนแล้วเหรอเอาโอ้ยเอ้ยโอเคครั้งนี้ตั้งสมาธินิดนึง โอเคโอเคโอเคเฮ้ยตั้งสมาธิโอ้ยโอ้ย โอ้โหแซนมึงขอแบบไม่โหดได้ไหมอ่ะ ขอแบบไม่โหดได้ไหมอ่ะโอ้ยโอ้ยจับไม่โหดได้ไหมอ่ะขอแบบไม่โหดได้ไหมอ่ะฮะนี่ไงเอ้ยโอเคโอเคโอเคแล้วไม่ได้ถึงตรงนี้แล้วเอ้ยโอเค โอ้ยตรงกลางจำได้ ตรงนี้แล้วก็ตรงกลาง ปุ๊บโอเค โอเคโอ้ยเหนื่อยว่ะเหนื่อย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 ไปพักก่อนเฮ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้เชี่ยเอ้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 ยนั่นนั่นนั่น เฮ้ยเหี้ยกูว่าชาล่าอะไรเงี้ยเอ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 ้ยยิวยิวเฮีย ไอ้เชี่ย โอเค รอบนี้จริงจังเอาจริงๆ โอเค โอ้โหเอ้ยแซนกูขอเถอะขอให้ชนะไม่ได้ นี่โอเคโอเค skip รู้แล้วว่าพูดอะไรกูเข้าใจ ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่อยากจะเชื่อมึงจะโหดขนาดนี้ ไอ้เหี้ยกูตั้งหลักก่อนแป๊บเดียวเดี๋ยวมันต้องมาโหดๆแน่นั่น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 ไหนว่าแล้วเอ้ยโอเคเฮ้ยโดดโดดหลบหลบได้อยู่เอ้ยเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ Gaster Blaster โอเค โอ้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  สู้เว้ยกินเลือดจะเหรอนี่ดูดเลือดใช่ไหมโอ้มันดูดเลือดไปเยอะมากเลยผมจะต้องใช้คัพเค้กอะไรนะไอ้ Get Cupcake ไอ้น้อยที่สุดอะ แบบจะได้สู้กับมันได้ยาวยืดไง จะได้ชนะมัน ใครเล่นเกมนี้ผ่านก็บอกผมด้วยนะครับ นะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าใครจะมีคนเล่นผ่านไหมเอ้ยไม่ได้ โอ้โห เกือบไปแล้วโอ้โหมันไม่ปราณีเลยอะแซนอะ น้องชายมันยังโอ้โหน้องชายมันยังปราณีเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเอ้ยหลบหลบเฮ้ยตรงกลาง ตรงกลางแล้วก็ตรงนี้เฮ้ยฟันโอ้ยเลือดเกือบหมดเชี่ยอ๋ออ๋อได้ยัง โอ้ยเชี่ยเสียววะเฮ้ยอึบอึบอึบได้ได้ได้โอ้ยนี่ไง ชาร่าเลเวล19โอเค โอ้โห โอ้ยแสนมึงเบาๆหน่อยก็ได้โอ้ยเอ้ยเอ้ยเคเคเค ขอเลยแซนนะกูขอละโอ้ยโอ้ยโอ้ยหลบหลบหลบตรงกลางตรงกลางแล้วก็ปุ๊บโอเคโอ้โหแม่งโคตรยากเลยเชี่ยแม่งมึงทำยากไปไหนวะคนสร้างเกม ไอสัตว์โคบี้ฟอกว่าเออยากแล้วกูเคยเล่นผมเคยเล่นอยู่นะเป็นเกมเว็บครับแบบจะลองการสู้กับแซนนะโอเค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 เฮ้ยครั้งนี้ทำไมมันแปลกๆวะ เฮ้ยครั้งนี้กูเล่นโหดขึ้นเหรอ เฮ้ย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 ฟัน โอเคโอเคเอ้ยเอ้ยได้เลือดอยู่เอ้ยเชี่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 ย สัตว์แซนแม่ง โอ้โหไอ้เหี้ยแซนมึงจะโหดไปไหนเนี่ยเฮ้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 ยคัพเค้กหมดแล้ว คัพเค้กหมดแล้ว โอ้โหกูตาย กูตาย โอ้กูตายกูตายโอ้ยเหี้ย หมดแล้วกูตายเหี้ย เชี่ย อีกสักรอบไหมฮะแค่ไหนกันเชียว เฮ้ยเฮ้ยดูดิเก่งแค่ไหนกันเดียว ไม่กลัวมา ขอเลยครั้งนี้เอาจริงละเอาจริงละโอ้ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยกับตายไอ้เชี่ยกับตายกับตายอุ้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 ยไม่กลัวลุยกูคือบางระจันไอ้เชี่ย ไม่กลัวนี่เดี๋ยวคิวเลือดก่อนโอเคโอเคครั้งนี้ผมต้องเอาจริงแล้วเว้ย ไม่งั้นเราไม่รอดแน่ คัพเค้กเหลืออีกอะไรผมไม่รู้นะผมลองคิดดูน่าจะเหลือ3มั้งลองเดาๆดูอะ ไอ้เหี้ยใช้จินตนาการเดาเลยเหี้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 ยโอ้เลิกลากเลยสัตว์เอ้ยเหี้ย โอ้โหแม่งมึงจะโหดไปไหนแซนอุ้ยอุ้ยมันคือต้องใช้ตามจำนวนมันอะทำยังไงดีอะ เอ้ย เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเลือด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  เชี่ยแป้งไปเยอะเลยเลือดอะ โอ้โห ขอเถอะแซนขอเถอะกูขอเถอะกูขอเถอะขอเถอะนะ กูขอโอ้โหเหลืออีกกี่อันแล้วเนี่ยเหลือ อีกสองเหรอเอ้ยเชี่ยเกือบไปแล้วเอ้ยเกือบไปแล้ว ขอเกือบไปแล้วขอเถอะกูขอเถอะนะกูขอเถอะ นะกูขอกูขอให้ผ่านดีเถอะไม่ควรยากเลยเหี้ยเฮ้ยเชี่ยเออปึ๊บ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 โอ้ยโดดได้อยู่โอเค ได้อยู่ฟันฟันเชี่ยหมันไส้ เฮ้ยโอเคหลบแล้วก็หลบไปตรงนี้นี่โอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายจะตายคือจะตายได้เออ โอเคครั้งนี้แล้วสุดท้ายแล้ว ไม่ได้ก็ยอม สกูจะจำไว้กูจะจำไว้เลยเหี้ยใช่ไหมหันหลังคุยแม่ง ใช่ไหมเร็วๆเถอะไอ้สัตว์เร็วๆเราตัดสินกันครั้งนี้ขอเอาจริงทีขอจริงเถอะนะนะอย่าเอ้ยกูไม่ใช่กูเอาจริงนะเว้ยกูขอให้มึงอย่าเอาจริงใจกูบอกก่อนเลยหน่อยโยนหลบตรงนี้อ๋อมีบล็อกอ๋อหลบตรงนี้โอ้เสร็จกูเสร็จกูรู้ทริคแล้วเว้ยเงยเชียร์แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออแน่นี่หลบหลบหลบหลีกหลบหลีกอ๋อมีบล็อกอยู่ครับไม่เพิ่งรู้นะเนี่ยอ๋อนี่ไงฮิว มังอาจนี่ไงครั้งนี้เอาจริงมากมังอาจ ปุยยำกูนักไอ้เชี่ยนี่ไงจะแม่ปุยยำกูมาเยอะเลยไอ้เหี้ยนี่เอ้ยเดี๋ยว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 ยังไม่ทันฟันเลยนี่เลยนี่ไง โอ้ย ฮิวเฮ้ยชิว ฮิวตรงกลาง ตรงกลาง ตรงนี้โอเค ปุ๊บ โอเคเฮ้ยเริ่มได้เริ่มได้เริ่มได้ ใจเย็นใจเย็นอะไรเตาใจเย็น โอเค เยี่ย โอ้โหโอเคฉันจะไม่ให้เธอ reset อีกแล้วอะไรประมาณนี้เอ้ย อีเชี่ยเอ้ย คุยเอ้ยไม่ได้ เอ้ยได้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 ตรงกลางโอ้ยโอ้ยโอ้ยตรงกลางเชี่ย โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เหลืออีกกี่อันวะเอ้ยฮิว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 โอ้ยเหี้ยเกือบไปเมื่อกี้ ตื้อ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  มันใกล้ final แล้วใกล้ final แล้วขอ นะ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 ขอ ผมต้องประหยัดเลือดให้มากที่สุดเว้ย ขอกูขอนิดเดียวไม่ได้เหรอนิดเดียวกูขอไอ้เชี่ยโอ้ย นี่ไงโอ้ฟันไม่โดนอีก สัตว์เอ้ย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 มึงโหดไปแล้วแต่มึงโหดไปแล้ว นี่ไง คิวเลือดคิวได้ไหมคิวไม่ได้ด้วยเชี่ยโอ้โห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  กูตาย เหี้ยแม่ ไม่เล่นแล้วเฮีย ขออะไรอย่างหนึ่งนะ คุย